ไปละไปละ ไปไป
ขึ้นดึงลงเลย
เสียกยาวๆคันสิก่อเบิดก่อกลับขึ้นมานี่ก่อมาได้บ่ตอนนี้
บ่
บ่ได้
เฮ้ยได้พอ2 เมตรบ่
ได้บ่2 เมตรบ่ว่าติ
2 เส้นบ่นี่
อู้คักอีหลีพี่น้องแบบว่า
เมตรก็บ่ว่าโอ้ยขึ้นสูงอีกแล้ว
ขึ้นสูงอีกแล้วพี่น้องพุ่นน่ะขึ้นแล้วพี่น้อง ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ ครับผมฝันดีครับเซียนตาลเฮามื้อนี้
วันนี้ครับผม
เอาฝันดีครับพี่น้องคืนนี้เฮา สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ก็อยู่ผมซองอีสานสไตล์อินดี้ครับมื้อนี้นะครับพี่น้องเฮาสิพามาวิ่งว่าวจุฬานอนคืนพี่น้องเฮาสิมานอนคืนฟังเสียงสนูว่าวครับผมสิมาแล่นล่องเบิ่งนะพี่น้องว่าเฮาสิค้างคืนบ่เฮาสิพามานอนคืนฟังเสียงสนูว่าวกันครับพี่น้องนี่ครับเป็นว่าวจุฬาขนาด2 เมตรพอดีนะครับพี่น้องนี่เฮาสิใส่เสียกในร่อนนะพี่น้องเนาะในร่อนเหลืองพี่น้องมื้อนี้นี่ครับผมสวัสดีครับเซียนตาลครับผม
นะครับ
เคยแล่นว่าวบ่ครับเซียนตาลครับ
บ่ครับ
นั่นนะครับผมเซียนตาลบ่เคยแลนวาวขึ้นนะครับพี่น้องมื้อนี้เฮาสิพาเซียนตาลมาแลนวาวขึ้นฟ้านะพี่น้องเนาะว่าให้มันสิขึ้นสำเร็จบ่พี่น้องครับผมก็ถือว่าพอมีลมเนาะเซียนตาลเนาะนี่เนาะเบิ่งปลายไม้ไปยังก็มีลมอยู่ครับพี่น้องโอเคไหมต่อเสียกันแล้วเฮาก็สิแล่นให้เบิ่งกันนะครับพี่น้องแล้วก็ถ้าฟังเสียงสนูยามมื้อคืนนะว่าสิมีเสียงบ่ยามมื้อคืนน่ะเพราะว่าลมมันบ่ค่อยแรงนะยันบ่มีเสียงอยู่ ต่อเสียกเนี่ยวิธีมัดเสียกนะพี่น้อง เฮาก็มัดง่ายๆเลยมัดตายคาเลยพี่น้องคือเก่าแหละครับผมสูตรผมอะ วาวดวงนี้ก็อยู่ผมมา2 ปีแล้วนะครับพี่น้องเนาะ คลิปเมื่อกี้นะพี่น้องเข้าไปเฮ็ดคลิปแลนวาวนะพี่น้องนะ เฮ็ดคลิปเราแบบว่าสนูมันเสียงดังนะพี่น้องเราแบบที่นี่ว่า มีวัยรุ่นนะครับ แบบ ขโมยวาวไปเสียงนะพี่น้องว่ามันเสียงดังว่าซั่นพี่น้องโอ้ยผมละเหลียใจแห้งพอจะสิได้ขึ้นนี่แหละครับผมเนี่ยวาวเฮาพอจะได้ขึ้นมาก็เลยหาหม่องแลนไกลบ้านพี่น้องมื้อนี้ห่างจากหมู่บ้านประมาณจักโลอะเซียนตาล2โลบ่
2 โล
ประมาณ2 กิโลนะพี่น้องห่างจากหมู่บ้าน ก็บ่รู้ว่ามันสิได้ยินเสียงฮอดในหมู่บ้านบ่ เนี่ยต่อแล้วแบบนี้เลย
เนี่ย
ผมก็สิไล่เสียกไปฮอด พูนนะก่อกล้วยนะพี่น้องนะแล้วค่อยสิแล่นขึ้นเที่ยเดียว <coughs> มาเซียนตาลหมุนสนูบาวด้วยมาสิบอก เนี่ยจับแบบนี้ละแม่นจับแบบนี้นี่แล้วก็หมุนไว้จัก7-8 รอบให้มันตึงๆมือเวลาเฮานับ1 2 3จังปล่อยเด้อ มันสิตืดขึ้นเลยโอเคมาไล่เสียกไปนำกันพี่น้องเฮา สร้างติ๊กหาอยู่นี่ก็ได้แล้วผมสิไล่เสียกไปผู้เดียวเด้อเบิ่งกันกับเซียนตาลโอเคครับผมไป คันพร้อมแล้วสิห้องบอกเด้อ ไปแล้วไปแล้ว ไปไป
น้องวินเป็นนกนก นกนั่นน่ะ แกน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 ก นกนั่นน่ะ แกนกนกนก นก อ้าว ตาม นอนบินไปแล้ว นก บินไป
มันบินไป ไปว่าใส่ละ
นี่บอยเลยน่ะ
เอาแล้วครับพี่น้องครับผมก็แล่นเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้พุ่นนะพี่น้องเบิ้งครับวาวเฮาพี่น้องสูงแห้งพี่น้อง ตึงนะพี่น้องขึ้นเรื่อยๆครับผม พุ่นนะ ป่วนนะฟังเสียงพี่น้อง สุดยอดเลยเนาะเบิ้งพี่น้องเสียกเดียวหลายนะพี่น้องนะ นี่ครับผมเฮาสีเอาเสียกออกให้เบิดทั้งเลยครับพี่น้องครับผมเนี่ยเหลืออยู่ประมาณเกือบ100 เมตรครับเนี่ยนะ เฮาสีเอาออกให้เบิดเลยครับผมเพราะว่าเฮาสีมัดไว้มื้อแรกเฮาสีมาฟังสนูวาวมานอนคืนฟังสนูวาวตอนค่ำคืนกันพี่น้องว่ามันจะเป็นยังไงครับผม สุดยอดเลยผมแลนเมื่อกี้นี่ก็บ่ได้แลนไก่นะแต่ว่ามันแห่งแลนบูขี้ตมไหมพี่น้องเบิ้งพุ่นนะ เละตุ่มเป๊ะเลย มื้อแรกเฮาสีมาฟังเสียงสนูวาวกันโอเคครับผมพี่น้องถ้าเบิ้งนะถ้าเบิ้งตอนมื้อแรกครับผมตอนนี้ผมขออนุญาตไล่สายออกแล้วก็สิมัดไว้เจอกันมื้อแรกครับผมมาฟังเสียงสนูวาวกันไป ครับผมพี่น้องหลังจากที่เรานะครับแล่นว่าวไปตอนหัวค่ำนะพี่น้องตอนมื้อแลงเรามาแล่นว่าวไปนะครับพี่น้องตอนนี้ก็ดึกแล้วพี่น้องครับผมเวลาประมาณ5 ทุ่มนะครับตอนนี้แต่ว่าบ่ได้ยินเสียงสนูว่าวนะแต่ว่าตอนเรานั่งกินข้าวแลงอยู่นำกันนี่อยู่ทุ่งนานี่ได้ยินเสียงอยู่เดะเนาะแม่นบ่
แม่นครับ
ครับผมแบบ
เพิ่งบ่ได้ยินเสียงเมื่อกี้
เมื่อกี้มันเสียงตัดไปนะพี่น้องสงสัยว่า เสือก
สายขาด
สายคันบ่สายขาดก็ว่าวตกคันบ่ว่าวตกก็บ่รู้เป็นนำหยังอะพี่น้องสนูขาดจั่งใดก็บ่รู้จักนะเดี๋ยวเราสิพาย่างไปเบิ่งอั่นหม้องเราผูกไว้เนาะ โอเคพี่น้องตอนนี้มาเบิ่งหม้องนอนเราพี่น้องนี่ครับ นี่ครับผมพี่น้อง เราสินอนเต็นท์นะครับมื้อนี้ นี่แหละครับผม นี่ครับนอนชิลๆเลยพี่น้องแบบว่าเอาบรรยากาศครับผมมื้อนี้ ทุ่งนาครับอีสานบ้านเราพี่น้องอยู่ข้าง
นะครับ
เบิ่งรถพี่น้องพู้นน่ะบรรยากาศ กองเฟียงนะอันนี้เขาเอิ้นเฟียงอั่น ซุมเขาเจ้าอั่นต่อเฟียงเราอะเนาะต่อเฟียงบ้านเรานี่
แม่น
นี่เรา มีแต่ทุ่งนานะพี่น้องตอนนี้อยู่กลางทุ่งห่างจากหมู่บ้าน2 กิโล3 กิโลนะตอนนี้ นี่แหละสิพากันนอนนี่ล่ะมื้อแลง นอนสองคนกับเซียนตาลเราไปเราย่างให้เบิ่ง ตรงอันนี้กันเซียนตาลเราย่างให้เบิ่งตรงผูกไว้ ว่ามันเกิดจากหยังคือบ่มีเสียงสนูว่าวเพราะว่า ก่อนที่เฮาสิอันนี้เนี่ยตอนเฮานั่งกินข้าวนำกันนี่พี่น้อง ก่อนสิมาเปิดคลิปเนี่ยพี่น้องมันได้ยินเสียงอยู่ แบบว่าเสียงสนูเนี่ยเสียงม่วนพร้อมนะพี่น้องเสียงแบบ มันก็สิยานแหน่แล้วก็มีสายขาดแหน่แล้วแบบว่ามันเสียงแบบตื้อๆแหน่นะพี่น้องแต่ก็ม่วนอยู่ดอกแต่ว่าบัดนี้มันคือเงียบแล้วซั้นเดะพี่น้องเราก็เลยสงสัยพี่น้อง ย่างไปเบิ่งกันพี่น้องเราเฮ้ย บรรยากาศหนาวพี่น้องอีสานบ้านเรา 5 ทุ่มตอนนี้
อันนี้5 ทุ่ม
5 ทุ่มจักนาที
5 ทุ่ม 16 นาที
5 ทุ่ม 16 นาทีตอนนี้พี่น้องหนาวแรง อยากสิบอกนะบรรยากาศอีสานเราบรรยากาศดีหน้าหนาวพี่น้อง สุดยอดเลย เซียนตาลคิดว่ามันสิเกิดจากหยัง <laughs> มันเป็นนำหยัง
ย้านมันสายธนูขาด
ย้านมันสายสนูขาดอยู่ว่าซั่นครับ แล้วก็รู้พี่น้องเป็นนำหยังเนี่ยใกล้ฮอดแล้วทางหน้านี่ผูกไว้นี่ เราผูกไว้ว่าวสิอยู่ใกล้ๆเราแหล้วพี่น้องนะแบบว่า เสียงสนูว่าวมันสิดังอยู่เทิงๆหัวเราแต่ก็บ่เทิงปานใด ยับไกลจากเราไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะ คันตกก็ตกฟากเราไป แต่อันนี้มันเงียบไปเลยพี่น้องบ่รู้ว่ามันตกหรือมันหยังเนาะ แต่ว่าลม
น่าจะหนาวบ่20 องศา
แต่ว่าลมนี่ก็วีๆเดะแบบว่า ลมคล้ายๆว่าลมดีอะเบิ่งใบไม้โลดนี่ใบไม้ติงนะ พู้นน่ะเอ้าเชือกว่าวก็อยู่สูงนะพี่น้อง เนี่ยเบิ่งครับผม เบิ่งกันพี่น้อง ป๊าดโธ่ เนี่ยพี่น้องครับผม เชือกว่าวเรา ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ลมแรงพี่น้องพู้นน่ะเบิ่งใบไม้สั่นพี่น้องพู้นน่ะ ลมแรงนะพี่น้องนะ พู้นน่ะเสียงลมอะ พู้นน่ะพู้นน่ะเสียงใบไม้สั่นพี่น้องลมแรงเฮ้ยอันนี้ผมสั่นเอาดอก <laughs> ตัวเจ้าของก็เป็นอู้เชือกตึงแรง อืดโหด ตึงตึงเลย พู้นน่ะตึงหมุนพร้อมหมุนพร้อมนี่ เสียงตาลดึงเบิ่งดึงเชือกเบิ่งตึงตึงเลยนี่ ดึงเบิ่งนี่ ตึงบ่
เออ
ดึงลองดึงกลับขึ้นมาดูดึงกลับมาได้บ่ ตึงอู้เป็นตาขับบ่คันดึงมาเนี่ย
ครับอยู่ครับอยู่
กลับอยู่แต่ว่าตึงแรงโอ้ พี่น้องบ่ดึงผมสิดึงอันนี้ให้เบิ่ง โอ้ บ่มาดอกเบิ่งทรงแล้ว ปื๊ดตึงแรงพี่น้อง
อู้ลมแรงลมแรง
โอ้ลมแรงพี่น้องเอาบ่อยู่เลยพุ่น
อู้ไปทั้ง
โอ้ พี่น้องลมแรง
ตึงแรง
สนูขาดน่ะเบิ่งทรงแล้วแม่นบ่
เออ
ปล่อยเลยปล่อยเลยบ่อยู่บ่อยู่จังซี้
ดึงบ่ได้ดอก
เบิ่งโลดพุ่นน่ะพี่น้อง
พู้นน่ะ
วาวหมุนนะพี่น้องคิดว่าเนี่ย
หมุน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 เห็นสาย
วาวตีลังกานะพี่น้องคิดว่านี่เพราะว่าวาวจุฬาบ่ใส่หางครับขนาด2 เมตรเฮาแล่นนำกันหว่างหัวค่ำล่ะพี่น้อง สนูขาดครับผม บ่รอดนะแต่ว่าเฮาก็อัดบันทึกเสียงไว้อยู่พี่น้องเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งครับผม สิมีเสียงบันทึกอยู่ครับผมครับ
ขึ้นสูงแล้วขึ้นสูงแล้วขึ้นอีกแล้ว
สูงแล้วบ่ขึ้นอีกแล้วบ่
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
เฮ้ยขึ้นเรื่อยๆพี่น้องบัดนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
มีขึ้นมีลงพี่น้องครับผมนี่แหละคือชีวิตของคนเฮาพี่น้องครับผม ปื๊ดตึงแฮงเนาะ
ดึงบ่ขึ้นดึงบ่ลงเลย
เสียกยาวๆคันสิก่อเบิดก่อกลับขึ้นมานี่ก่อมาได้บ่ตอนนี้
บ่
บ่ได้
เฮ้ยได้พอ2 เมตรบ่
ได้บ่2 เมตรบ่ว่าติ
2 เส้นบ่นี่
อู้คักอีหลีพี่น้องแบบว่า
เดี๋ยวก็บอกว่าโอ้ยขึ้นสูงอีกแล้ว
ขึ้นสูงอีกแล้วพี่น้องพุ่นน่ะขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ย
มันไปสูงนี่
อยากสิบอกนะพี่น้องแบบว่า ขึ้นสูงแล้วก็ลงต่ำขึ้นสูงลงต่ำแต่ว่าเสียงสนูเงียบกริบพี่น้อง กลับมาเบิ่งดึกๆว่ามันสิได้ยินเสียงสนูบ่ถ้าดึกๆได้ยินเสียงสนูแสดงว่า
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
สนูบ่ได้ขาดแต่ว่ามันสิเกิดกับหยังก็บ่รู้นะ แต่ว่าเทื่อ สนูมันขาดสอดแจ้งนี่ก็ บ่ได้ยินเสียงแล้วพี่น้องเนาะเราก็สิลุกขึ้นมาดึกๆตีวนบ่
ตีวนวะ มันตีวนมาสิ
เออว่ะ
วนมาสิ
แบบว่ามันวนไปวนมาเนาะ
เออ ลมตีวนเห็นบ่เนี่ยมันตีลงอีกแล้ว
นี่ครับพี่น้อง เออ
บ่แล้วมันก็ตีวนขึ้นเห็นบ่
นี่แหละดึกๆเราก็สิลุกขึ้นมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะว่าได้ยินเสียงสนูว่าวบ่ว่าวตกไปพี่น้องครับผมถ้าเบิ่งโลดดึกๆเฮ้ยดึงตึงจึงดึงเลยแม่นบ่ ว้ายจังมีช่วงตึงช่วงบ่เนาะ
เออนี่บ่เห็นบ่เห็นบ่
เอ
เห็นบ่
อช่วงขึ้นช่วงลงน่ะ
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่มันขึ้นลง
เออเห็นอยู่เห็นอยู่นี่
เออเห็นบ่
แม่นๆๆสายแล่นขึ้นแล่นลงอยู่พี่น้อง
เออสายมันวนขึ้นวนลงวนบ่มันขึ้นมานี่
เออโอ้ ไป
นี่
ถิ่มไว้เนี่ยเนาะเซียนตาลเรา
โห มันใส่ไง
มื้ออื่นเช้าเราจั่งสิมาเบิ่งพี่น้องดึกๆเราก็สิ
เด็กหาไม่ได้ยินเสียง
นอนเออดึกๆเราสินอนฟังเสียงมันพี่น้องก็เทื่อได้ยินเสียงสนูพู้นน่ะแล่นขึ้นแล่นลงตีลังกาเบิ่งทรงนี่
มันสิหมุนอยู่เทิง
โอ้ยหมุนติ้วๆไปเซียนตาลถือหมอแบตเรา
แต่บ่ตกว่ะ
เออวู้เสียงเสียกแหมได้ยินบ่
เออ
ลืมฟังเบิ่งพี่น้องผมสิเอากล้องใส่เสียกให้เบิ่งพี่น้องนี่ครับผม โอ้โห
สั่นแรง
สั่นแรงเสียกแบบตึงพี่น้อง โอ้โหแบบ อื้อหือจังหวะนี้ดึงบ่มาเลย โอ้โห
มันบ่จับ
คักพี่น้อง
ตึงแรง
ตึงแฮงอู้บ่ไหวบ่ไหว2 เมตรนี่บ่ไหวเลยคันดึงผู้เดียวลมแฮงๆนี่ไปเฮาสนูก็ขาดแล้วล่ะเบิ่งทรงแล้ว อู้ไปหาหลับหานอนพี่น้อง ดึกแล้วคืนนี้เฮา5 ทุ่ม
เฮาก็เมา
เมากับเมาว่าติอุ้ยอย่าว่าเด้ออุ้ย
ไม่น่าบ่
เอ้ย เมาน้ำเปล่า บ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย
หนาวหนาว
บรรยากาศ5 ทุ่มกับสนูบ่ดังตอนนี้ ไปพี่น้องเฮา กลับไปเข้าบ่อนเฮา เอาฮอดที่นอนแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมหม้องนอนพี่น้องครับ
เออ
อู้ หนาวอุ่นบ่อุ่นบ่อู้ได้การพี่น้องครับผม
อุ่นคือหยังนี่พี่น้อง
นอนนาเฮามื้อนี้ บรรยากาศทุ่งนา สุดยอดนะอุ่นแน่นอนในเต็นท์นี่
อุ่น
ได้การวะส่องมาข้างนอกดูพุ่นน่ะ กองเฟียงล้วนๆเลย
มันกองเฟียง
อู้แต่ว่าลมแรงว่าคืนนี้เนาะ
เออ
ไม่ว่าลมแรงนะครับพี่น้องบรรยากาศอู้โคตรได้ฟีลเลยเอาพี่น้องครับผมขออนุญาตหลับนอนนำกันนะครับพี่น้องมื้อนี้มานอนนำกันครับพี่น้อง ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ ครับผมฝันดีครับเซียนตาลเฮามื้อนี้
ฝันดีครับผม
เอาฝันดีครับพี่น้องคืนนี้เฮา ทุกคนครับ ตอนนี้ตี 3ครับผม ตื่นออกมาเหี่ยวครับ ครับบรรยากาศเบิ่งดาวครับ ตี 3เท่าไหร่วะ ตี 3 ตี 3:29ครับผม บรรยากาศตอนนี้ หนาว
โคตรหนาวครับ
สุดยอดเลยครับผม เอาเบิ่งต่อครับผม เสียงสนูเงียบกริบครับพี่น้อง เราตก ตกบ่รู้ ตก ตก ตกบ่รู้เนาะ
ไอ้
น่าสิยังดอกมั้ง
ยังอยู่แต่คันธนูนะครับ
<laughs> เอาถ้าเบิ่งกันมื้ออื่นเช้าครับผมพี่น้องเรา เป็นจั่งใดเนาะ เบิ่งมื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน <coughs> สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้ก็ 6:27นะครับผม ไปเบิ่งกันครับว่าว่าวเราตกบ่ครับ อ้าว มิดจัดครับพี่น้อง อู้เปียกเบิด พู้นนะ เกือบก็เปียก ร่วงแล้วครับผม ตกแล้ว ตกใส่เนาะบัดทีนี้ ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็จะใส่กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะครับ เพราะว่ากล้องอันนั้นเราแบตเบิดนะ กล้อง GoPro แบตเบิดนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ โอ้ตกนะครับพี่น้องนี่มาเบิ่งกันครับ มัดเฮาไปมันขึ้น โอ้พี่น้องครับลมเปลี่ยนทิศนะครับ ตกนะครับพี่น้อง บ่รู้ตกบ้านใดเด้อพี่น้องบัดนี้พู้นนะ เบิ่งครับพี่น้องมัดใส่ต้นไม้ไปเมื่อคืนนี้ มัดไว้ดีเนาะพี่น้องเนาะพู้นนะ ไปทางพู้นครับ พู้นแหละ อุ้ยหนาวพี่น้องบรรยากาศตอนเช้ามื้อนี้ บ่หลุดแหละ17 18องศาคันบ่ว่า13 14พี่น้องมันหนาวแฮงครับโอ้ โอ้ก็สิ มีประมาณนี้นะครับพี่น้องผู้ใด มักผู้ใดติดใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับพี่น้องเนาะ ขอจักเทื่อนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จักบาทนะครับพี่น้อง เพื่อบ่พลาดคลิปม่วนต่อไปครับพี่น้องคลิปหน้าเฮาเฮ็ดหยังกะถ้าเบิ่งกันครับพี่น้องเสาร์นี้ก็ขอลากันไปแล้วครับพี่น้องเนาะแบตกล้องเบิดก่อนบ่ซั้นสิได้ถ่ายยังให้เบิ่งหลายกว่านี้อยู่ดอกสิพาไปนำอยู่ดอกว่าว แบตกล้องมันเบิดพี่น้องเอ้ยส่ำนี้แหละครับผมพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย